Green Sapphire เขียวส่อง พลอยสีเขียว เครื่องประดับที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธตอนกลางคืน และคนเกิดเดือนกันยายน เป็นพลอยคอรันดัมที่มีความแข็งระดับ เก้า หายาก ราคาจึงสูง ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Green Sapphire เขียวส่อง ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวและสีน้ำเงิน ธาตุสีคือธาตุเหล็ก ชื่อที่เรียกกันผิดคือมรกต Oriental Emerald เชื่อกันว่าเขียวส่องมีพลังในการเพิ่มพลังชีวิตให้ผู้ป่วยในระยะพักฟื้น ช่วยลดอาการฉุนเฉียว ช่วยแผ่ความรักความเมตตาให้คนรอบข้าง การแยกพลอยแซฟไฟร์กับพลอยชนิดอื่นที่มีสีคล้ายคลึงกัน เช่นเขียวส่องและมรกต แท้จริงแล้วเหมือนกันไม่มากนัก Emerald หมายถึงมรกต Oriental Emerald หมายถึงเขียวส่องหรือ Green Sapphire พลอยอื่นในตระกูลคอรันดัมก็จะมีชื่อเรียกลักษณะเดียวกัน เช่น Oriental Topaz พลอยสีฟ้า Oriental Amethyst พลอยสีม่วง ประเทศไทย เขียวส่อง มีสีเขียวอมน้ำเงิน อาจมีสีเหลืองปนอยู่บ้างเล็กน้อย เมื่อผ่านการเจียระไนจะมีประกายสดใส ชนิดที่มีสีเข้มไม่มีน้ำเงินปนจะสวยมาก ราคาแพง พลอยแซฟไฟร์สีเขียว หรือแม้แต่จะมีสีอื่นปน จะมีแถบสีที่เรียกกันว่าลายหิน เป็นแถบเส้นตรง สังเกตบนพื้นผิวหน้าพลอย เป็นข้อแตกต่างจากพลอยสังเคราะห์ ดูข้อมูลเพิ่มเติมจากคำอธิบายค่ะ